<laughs> พี่หนึ่งก็จุดรอเลยจะปีนออกมาเล่นอีกแล้ว เออ ว้าย ครับ ก็โอเคครับผมวันนี้น้องๆก็ครบหนึ่งเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่สิบห้านะเดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย
มิถุนาเหรอ
อ่ามิถุนามั้งไม่รู้อ่ะเออ ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วแหละเดือนนี้ น้องๆก็ตัวอ้วนตุบอ้วนตับกันเลย นี่
ฉลาดมากนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มองมองแล้ว
นี่ฮะ อายุอายะเลย
เยอะแยะไปหมดอะไรเนี่ย
เออเออ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ ครบหนึ่งเดือนแล้วครับเป็นหนุ่มแล้วหืมโตเป็นหนุ่มแล้ว
อันนี้น้องหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็น้องห่นึ่ง
นี นี่พี่หนึ่งเลย
อันนี้พี่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้น้องหนึ่ง
เอ๊ะ
นี่น้องหนึ่ง
<laughs> จะจำได้ทุกตัวไหมเนี่ยอันไหนหนึ่งสองสามเนี่ยแต่พี่เสือนี่สอง
ว่า จำได้ อันเนี้ย อันนี้พี่เสือพี่เสือลูกพี่เสือเนี่ยเออ
อืม
เนี่ยอันนี้พี่เสือ พี่สองอันนี้พี่สาม พี่เขาอ่ะ ฆ่ากันอีกละฆ่ากันอีกละ
อันไหนสี่อันไหนสี่
น้องฆ่ากันอีกละ
ตัวไหนตัวที่สี่
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยน้องน้องผู้หญิงอ่ะน้องผู้หญิงสี่เนี่ย
ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
นี่มีผู้หญิงนะหกตัวนี่มีผู้หญิงตัวเดียว
ตัวเดียวเลยอาชาวช่วยคนเดียวเลยค่ะ นี่สี่ใช่ไหม ห้านี่นี่นี่น้องห้าเออเนี่ยน้องห้า
ใช่เหรอ ไม่รู้นะถ้าใครอยากรู้ว่าไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะเดี๋ยวทุกคนกลับไปดูคลิปแรกผมก็งงๆเหมือนกัน
ดูคลิปแรกนะ ใช่หรือเปล่า เนี่ยน้องน้องเนี่ยโอ้
แต่ อันนี้น้องน้องหกน้องสุดท้องเลย
แป๊บนึงลูก
หูพับด้วย
เนี่ยตึ้
นี่หูพับพี่ดื้อ ไอ้โอ้ยเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ
น้องสุดท้อง
<laughs>
พี่พี่อะไรพี่
นัวเนียกันเลยครับผม นี่ดูหน้าน้องหกแล้วน้องหกขอดูหน้าหน่อยเร็ว
ที่แบบนึกว่าแต่จะหมดแล้ว
ให้เพื่อนๆดูหน้าหน่อยครับโอ้ยนี่ อันนี้ออกมาตัวที่หกเลยน้องสุดท้องสุดเลยนะครับผมหูพับด้วยนี่หูพับ นั้นพี่หนึ่งนี่พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งกับพี่หก
พี่หนึ่ง
อ่ะพี่หนึ่งกับน้องมีเสน่ห์
หืม นี่
เออ
<laughs> ปึ๊บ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 
คำรามแล้วลูกคำรามแล้วลูก
นี่ นี่นี่ก็ดื้อนะเนี่ยเนี่ยพี่เทานี่ก็ดื้อนะดื้อมากด้วย
คำรามแล้วลูก
<laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้เหรอ
วิ่งเลยลูกหนูวิ่งเลย
เนี่ยกำลังซนอันนี้เพิ่งตื่นครับเนี่ยนี่เพิ่งตื่นเลย เมื่อกี้น้องนอนไปค่อนวันแล้วเมื่อกี้
เออเดี๋ยวจากพี่ทองนี้
ถ้าไม่ถ้าไม่ปลุกนะเดี๋ยวคืนนี้ไม่นอนนี่เล่นกันทั้งคืน นี่นี่ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับน้องๆก็ครบเดือนแล้วนะครับผม
แข็งแรงทุกตัวดีทุกตัว
อ่าดีทุกตัว
ดีจัดทุกตัวเนี่ย
นี่อายุอาญะกันเนี่ย
นั่นแหละ
อ่าตกไปแล้วตกไปแล้วตกไปแล้วเอาแล้วตีกันแล้ว
เออ
เอาตีกันแล้วตีกันแล้ว
ดีกันทุกตัว
อ่าถ่ายหน้าคนเลี้ยวยังไม่เห็นหน้าสักตัวเลยเนี่ย
เออไม่เห็นชัดๆเลย
เนี่ยเนี่ยรู้ว่าอัดคลิปอยู่เนี่ย แบบไม่ยอมโชว์ตัวกันเลยเนี่ยก้มหัวเงียบกันอย่างเดียวเลย
อืม เล่นกันอยู่แค่นั้นแหละ
ฮะฮะฮะ
เจี๊ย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  เนี่ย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 ตัวเนี้ยอ้วนเนี่ยตัวเนี้ยกินเก่งกินไม่หยุดอ่ะตัวเนี้ย
อืม
กินไม่หยุดอ่ะ
ไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิเนี่ยเข้าไปแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอ้โห โอ้ โหโอ้โหโชว์
นี่นี่เนี่ย เล่นกันเบา
no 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 no
โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ น้องๆก็เริ่มเข้ากระบะทรายเป็นแล้วนะครับก็อยู่ที่การฝึกฝนนะอืม
เก่งมาก แค่เดือนหนึ่งก็เข้าได้เลย
ฝึกน้องฝึกฝึกไม่ยากครับผมแต่ต้องอดทนนะครับผมนะ
อืม
น้องฉลาดมาก
อืมลูกบ้านนี้ฉลาดมาก
โอ้ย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  นี่ก็มาอัปเดตกันให้ดูกันนะ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วครับหนึ่งเดือนแล้วครับสวัสดีหน่อย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆสกอตติสนะครับก็อัปเดตให้ดู ตัวโตขึ้นเยอะจากคลิปแรก
อืม
เล่นกันอย่างเมามันครับผมตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วนะครับตอนนี้เล่นกันอย่างเดียวครับ ตื่นก็เล่น
อืม
ง่วงก็นอนนะฮะ
ตื่นก็นอน
เฮ้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องปูดปัง Channel ด้วยนะครับผมช่วงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ถ่ายน้องแมวให้ดูกันไปก่อนนะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากกดติดตามกด
น้องมีขี้น้อย
Subscribe กันมาเยอะๆนะครับผม นี่โอเคสวัสดีครับไปแล้ว
บ๊ายบาย
งับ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 
บ๊ายบายสิลูก
งับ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 